นี่คือเกมมือถือแนว action style roguelite ที่สามารถเล่นได้ด้วยมือเดียวแบบชิลๆวิธีการต่อสู้ก็ไม่ยากครับท่านผู้ชมสังเกตตรงลูกศรเป็นหลักครับมันจะมีสองที่ที่แรกคือใต้ขาของเราครับถ้าขึ้นมาไหร่แล้วเราปล่อยอ่ะตัวละครเราจะพุ่งใส่ศัตรูทันทีเลยครับสร้างความเสียหายได้เป็นจำนวนมากส่วนอีกลูกศรหนึ่งคือบนหัวศัตรูครับถ้าเกิดว่ามันวิ่งไปด้านขวาจนเต็มหลอดเมื่อไหร่มันก็จะโจมตีออกมาครับและเมื่อสู้ไปสักระยะหนึ่งก็จะมี buff โบนัสออกมาให้เราเก็บนะครับซึ่งมันก็จะสุ่มออกมาให้เราเลือกนะหนึ่งในสามแล้วแต่จะเลือกอะไรครับเช่นโจมตีแล้วมีไฟฟ้าออกมามีลูกไฟวิ่งรอบตัวโจมตีติด critical ง่ายขึ้นหรือว่าทำลายเกราะศัตรูได้ง่ายขึ้นอะไรพวกเนี้ยท่านผู้ชมก็ต่อสู้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่าน dungeon ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตามสไตล์ roguelite แล้วเราจะได้รับทรัพยากรอะไรบางอย่างกลับมาแน่ๆครับอย่างเช่นไอเทมสำหรับการตีบวกอุปกรณ์เงินสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมหรือจะเอาเพชรหรือว่ากุญแจที่ได้มาเปิดกระชับปองหาอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้พอเราเก่งขึ้นแล้วการต่อสู้รอบต่อไปก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นตามสไตล์เกม roguelite นั่นเองครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้รองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่สนใจแล้วก็ชื่อเกมคือ God Breaker นะครับดาวน์โหลดได้เลยทั้ง iOS และ Android